สวัสดีครับ ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
ฮะ อันนี้จะเป็นร้านบุหรี่ไฟฟ้านะครับผม ในแถว ตอนนี้เราอยู่ที่เขตคิมโปใช่ไหมครับผม ใช่ไหมครับเพื่อนครับ
ใช่เหมือนมอสพลอยไฟเลยซอยเนี้ย
เหรอ
ตึกถ้าเป็นตึกนี้ใช่ไหม
อ่า
ก็จะเป็นมอสพลอยไฟอยู่ชั้นนู่นอ่ะชั้นถ้าจำไม่ได้แล้ว
เหรอ
เหมือนนี่เป็นผิดอะไรกัน
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ คิมโปนะครับผม แถวเขตภูแลดงนะครับผม เราก็เพิ่งไปกินหมูกระทะเสร็จนะครับผมกำลังจะไปช้อปปิ้งต่อนะครับ แถวนี้มีที่ช็อปเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า เมื่อสองปีก่อนผมเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนวันนี้ผมก็เลยพาน้องผมมาเที่ยวครับ
Wow.
เป็นไงครับวันนี้กินหมูกระทะอร่อยไหมครับ
กินหมูได้สามตอน
โอ้โห
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับพอดี ผมเนี่ย จะชวนแกไปเปิดสาขาใหม่นะครับพอดีเถ้าแก่ให้ไปดูโรงงานใหม่นะครับผมก็เลยจะไปเปิดสาขาใหม่ก็เลยมีการเครียดนิดหน่อยนะพอไปเจอหน้างานใช่ไหม เป็นยังไงครับบอกกับตากล้องหน่อยว่าพอคุณเจอหน้างานแล้วก็ปวดหัวไหม
นิดนึงฮะ
เหรอ ทำไม
โอ้ย
ระบบงานเขาไม่ดีใช่ไหม โอ้ รถ มา ใช่ไหมครับเอาบอกกับตากล้องหน่อยครับเปิดครับ เอา โอเคครับเรามาต่อกันที่
เขาไม่อยากเห็นหน้าเธอสักหน่อย
เรามาต่อกันที่งานที่เรากำลังวางแผนอยู่กันแล้วกันนะครับ เพื่อนว่าไง แผนงานเราตอนนี้เป็นยังไงสาขาใหม่ที่เราจะไปเปิดกัน
ปวดหัวมากเลยครับ
ปวดหัวนะ
กำลังคิดอยู่คิดหนักเลย
ปวดหัวนะครับตอนนี้เพราะว่าไปดูหน้างานมาแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะว่าเถ้าแก่เราเพิ่งไปเซ็นสัญญาที่ใหม่นะครับ ก็เลยจะให้ผมแล้วก็น้องชายไปเปิดที่ใหม่นะครับ แต่ว่าแถวนั้นน่าอยู่อยู่แสงสีเสียงนี่คือครบนะครับเมื่อกี้พอไปดูแล้วชั้นสามเป็นหมออะไรนะ
หมอนวด
เป็นหมอนวดนะครับโอ้โหถ้าวันไหนเหนื่อยๆมานี่คือสามารถที่ จะได้ไปนวดผ่อนคลายได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าพักเบรกหนึ่งชั่วโมงก็สามารถนวดได้เหมือนกันนะ
นวดนวดนะนวดสามหมื่น
ได้
นวดกระปู
ถ้า สามหมื่นนวดไม่หนำใจใช่ไหมครับ จ่ายใต้โต๊ะอีกสักแสนหนึ่งนะโอ้โหเอาเลยใช่ไหม โอ้โห รู้เรื่องเลยครับ โอเคครับเราก็ไม่พลาดแล้วนะครับ ไปดูวิว แถวคิมโปกันดีกว่าครับผม
สั่งกระดิ่งเลยนะกระดิ่งเร็ว กระดิ่งเร็วให้
แล้วบอกครับ กระดิ่งนิ้วนะครับ ตอนนี้เขตคิมโพก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดนะครับผม
เงียบตรงใดเบื้องร้านอาหารเต็มทุกร้าน
แต่ก็ร้านอาหารก็เปิดตามปกตินะครับ แค่คนมันน้อยลง แต่ก็ยัง ไม่เหงาเกินไปครับ ก็ยังพอเที่ยวได้อยู่นะครับ
ร้านทองด้วย
อืมไปเนี่ยไปเบื้องแบบเบื้อง
โอ้โห
เอาสักยี่สิบตุนไหม
พอดีเห็นร้านทองแล้วก็อยากได้ทองขึ้นมาทันทีเลยครับผม โอ้โห คุณไปจ้องอะไรครับผม คุณมีเงินเหรอครับ อ๋อ เข้าไปครับ โอ้ครับ ไปดูหน่อยครับทำเป็นไฮโซนะครับผม ทำเป็นเข้าร้านเพชรนะครับ
นี่พี่เคยอยากได้สร้อยอันนี้
โอ้โห แล้วก็มีทองมีเพชรเต็มเลยนะครับผมจิวเวลรี่ต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้จะมีเงินซื้อหรือเปล่านะครับผม โอ้แต่อันนี้สวยเลยอะ
อ๋อมันมัน ของมือเบียด
สวยเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะ หรูหราเลยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เตรียมสตังค์มานะครับ วันนี้ได้แต่ดูนะครับผม
แล้วกอยแล้วก็อยากได้สร้อยอันนั้น
คุณอยากได้สร้อยอะไรครับ
สร้อยอันใส่ตรงเนี้ยบางทีแม่ใส่สร้อยทอง
เหรอ แล้วคุณมีสตางค์หรือเปล่าล่ะครับ
<laughs>
โอ้สตางค์ผมก็ร่อยหรอแล้วครับโดนคุณใช้ไปนะครับ
แม่อยากได้อย่างเงี้ย
อันนี้สวยนะครับ เป็นกุชชี่นะครับผม
อยากได้อันนี้
แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้ โอ้สวยครับผม
อยากได้
ตอนแรกอาจจะแวะเข้ามานะครับ แต่พอพอ เมียได้ดูแล้ว โอ้โห ผมคิดว่าผมน่าจะเสียตังค์นะครับ
ไม่มันคิดราคาอยู่สามละ
สามตุนนะครับ
ล้านหนึ่ง
สามตุนราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับผม อยู่ที่หนึ่ง
ล้านหนึ่งนี่
หนึ่งล้านวอน
อันนี้อีก
แพงไหมครับ
แพงดีเท่าทองไทยเลยสามตัวนี้
เหรอ
เออ
แต่ว่าทองร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม
สวยอยู่นะ
มีแหวนด้วยนะครับ สร้อยคอก็มีนะครับของผู้ชายนะครับผม แต่โอเคครับเดี๋ยวเราขอดูก่อนครับ
เดี๋ยวเข้ามาดูเดี๋ยวไป
ว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ จะได้เสียตังค์หรือเปล่า
ไม่เอา อุ้ยแต่ว่าตุ่ม
โอ้โห เราก็ลืมไปนะครับ ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงทองขึ้นนะครับ โอ้โห เกือบเสียเงินแล้วไหมล่ะ เกือบเสียค่าโง่แล้วไหมล่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่รัสเซียกับยูเครนรบกันนะครับ ราคามันก็เลย ราคามันก็เลยพุ่งนะครับ ราคาทอง
ผัวพี่บอกว่าท้องถือกระสั่น
โอ้ย
ถือกบ้าอีหยังสามตูนล้านกว่า
ผมก็ ผมก็ลืมข้อนี้ไปนะครับเพราะว่า
พี่ซื้อให้เมีย
หุ้นผมก็ตกนะครับผม แล้วผมจะไปซื้อทองไอ้ป้าโทษ
สามตูนถูกกว่าสั่นล้านกว่าพี่เลยว่าซ้ำท้องไทยบาทหนึ่งเลยเด้อ
ลืมนะครับผมลืมครับ เออหุ้นตกนะครับ แต่ว่าทองขึ้นนะครับผม เกือบเสียตังค์แล้วไหมล่ะแต่ว่าไอ้อันนั้นสวยนะ ที่ให้งี้ดูอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบอ่ะ
เหรอ
ไม่ชอบ
ก็เลยจะให้น้องเสียตังค์หน่อยลืมไปว่าทองมันขึ้นด้วยว่ะ เย้แค่อะไรวะ
บาทละสามหมื่นสองเลย
ใช่เมื่อกี้
เอาเอาเอา
อันนี้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้ เมื่อกี้สามตูนนี่มันจะขายได้ไหนนะล้านกว่า
ล้านกว่า
ล้านกว่าแต่จริงๆสามตูนมันตกอยู่ประมาณแปดแสนเก้าถึงเก้าแสนนะครับผม เฮ้
เฮ้ยยี่สิบตูนไปเลยไป
เฮ้ยโอเคครับ
ยี่สิบตุลเดือนหน้า
เดี๋ยวเราไปดูวิวต่อครับ บรรยากาศคิมโปนะครับแสงสีเสียง โอ้ แถวนี้ค่อนข้างที่จะ เจริญมากเลยนะครับผม แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับมันก็จะไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน เมื่อสองปีที่แล้วสองปีครึ่งที่แล้วเนี่ยจะคึกคักมากเลยนะครับผม
ก็จริงพี่มาประจำเนี่ย มาประจำ
แล้วว่า
ตึกนี่สวยป่ะ
เป็นยังไงครับวันนี้มาถิ่นเก่าของเรา
มาดูของ มาอิ่ม
อันนี้สไตล์มันเหมือนแบบฝั่งยุโรปฝั่งนู้นเนาะ
ใช่พี่ฝั่งยุโรปอ่ะ
ใช่ป่ะสวยอ่ะตรงเนี้ย อ้าวแล้วคุณจะไปไหนครับเนี่ย
ดูของตรงนี้แป๊บนึง
เหรอหรือว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้ากลับวะ
นั่งไปไหนอ่ะ
ฮะ
นั่งไปลงไหน
เอา ยอนซูกูมีรถไฟฟ้าเปล่า
มีแต่มันต้องไปเปลี่ยนสาย
เหรอ
แล้วนั่งไปเฮ้ยรถไฟเขาทิ้งแว่นตาไว้เปล่า
โอ้โห
เฮ้ยแว่นแว่นตาดีดีว่าวันนี้
ไม่มีอารมณ์
เพื่อนเรา
โอ้โหนี่แว่นตาของใครวะ
พี่เอลเราแกมองแล้ว
โอ้โห ไปทิ้งไว้อย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับผม ดูนะครับ โอ้สงสัยบ็อกเซอร์สีแดงตัวนี้ผมต้องเอามาแล้วครับ
ถ้ากี่สิบโตรงนี้เรานั่งรถกลับประมาณกี่นาที
ฮะ
สองหมื่นเลย นี่คือสิ่งเหรอ
แต่ก่อนเนี่ยเมียผมเคยมาเต้นท่า ท่าพิสดารตรงนี้นะครับแล้วพ่อคุณลองเต้นท่าพิสดารของคุณตอนนั้นมาเลยครับ ก้าวขาออกมา เอาเต้นสิครับผมตอนนั้นเห็นคุณเต้นอยู่นะครับผม โอ้ตอนนี้ทำเป็นอายนะครับ ดูครับตึกพวกนี้งอกขึ้นมาใหม่นะครับสมัยก่อนตอนผมอยู่ ไม่มีนะครับผม
ข้างล่างตรงนี้เป็นรถไฟฟ้าไหม
ข้างล่างตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับผม โอ้ย ดูครับ
เพื่อสิเอาอีหยังบ่
เราจะนั่งรถไฟฟ้ากลับหรือว่านั่งแท็กซี่กลับครับ
แท็กซี่สิ
นั่งแท็กซี่บ่
รถไฟฟ้ามึงสิไปลงใส่
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปโบกแท็กซี่กันครับ
รถไฟฟ้าจะเก็บกัน
ตอนนี้เราก็กำลังจะ
ไม่
โบกแท็กซี่นะครับผมรอแท็กซี่อยู่นะครับ
ไม่
โอ้ย แท็กซี่ก็
อันนี้เขาขึ้นทางแล้ว
เงียบสงัดนะครับผม
อะไรตึกอยู่
แต่ คือฟังนั่นน่ะ
ดูครับฝั่งโน้น
ตะกี้พี่อยู่บ้าน
ฝั่งโน้นเนี่ยคนเยอะนะครับแท็กซี่ แต่ว่าฝั่งข้างในไม่ค่อยมีนะครับ
เอาไม่กดเรียกเอาเรียกมันเนี่ย
เอ้า
พอพี่กดเรียกเอานี่แหละเพราะว่าคัน
กลับบ้านกันหรือยังครับ
กลับแล้วไม่ไหวแล้วง่วงมาก
ฮะ
ง่วงมากมากเลย
โอ้ว่างมากๆเลยบอกอ๋อ
จะขึ้นอึ่งแล้วตอนนี้
เหรอ แล้วเป็นล่ะ
หนูก็
เป็นง่วงแล้ว
หนูก็จะนอนหลับแล้ว
อ๋อ
อยากกินอะไรก็ไม่รู้
วันนี้เราไม่ได้ไปช้อปปิ้งนะครับจริงๆเราไปทำธุระมานะครับผม ใช่ไหมครับ
เปิดยัง
ตึงแล้ว ง่วงมากเลย
เออ โอเคครับเรารอรถก่อนนะครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
อันยองทุกคนวันนี้เรา
ระหว่างที่เรารอแท็กซี่เนี่ยคุณต้องใช้สมองของคุณคิดดูว่า โรงงานใหม่ที่เราจะไป
ทำไมคุณต้องมายัดเยียดความคิดให้ฉันด้วย
เอาก็จะได้คิดช่วยกันไงครับ แล้วก็น้องสองคนนี้ก็ต้องช่วยเราคิดนะครับพอดี เราเป็นทีมเวิร์กนะครับ ขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้นะครับแม่นครับ
งาน
แม่นวะ
งานไม่เดินบ่
งานไม่เดินเลย
ใช่
งานขาลากเลยบ่
แต่เมื่อกี้เห็นน้องเปิ้ลเขาบอกแล้วว่า งานนี้หมูหมูนะครับผมหมูหมู ไอ้
แล้วก็ ไอ้ตัวคือแจ้งอ่ะ ก็ระบ
เก๋าแหละ
ก็เราเบียก็แจ้งตัว
เออ我朋友说是够了哈。
ก็เรา
เออ
ก็มันนี่ไอชินูปีวะ
我朋友讲是我爱吹牛哈。
这个这个是你这样。
我不得吹牛呢。
ก็มันนี่หัวตัว
เออแล้วก็แปลด้วย
มันไม่ได้ขี้โม้นะคะทุกคนแต่ว่า มันชอบคุยไปเรื่อย
เลยครับผม
ไม่ไม่ไหวแล้วคนนี้คือจะแยกทางแล้วไม่ไหวแล้ว
พอดี เลย โอ้ย จะได้จุดพลุแล้วนะครับผมฉลองครับฉลองโสด
เทสเซอร์เทสเซอร์
นะ
กึดกึด คือยังอ่ะ
ถึงยัง
อ่ะ
อ๋อแท็กซี่มาแล้วครับโอ้โหเรียกฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งนะครับผม เร็วครับเร็วครับ โอเคครับโอ้โหเรียกฝั่งนู้นนะครับมาฝั่งนี้นะครับผม ช้ามากเลยครับ พร้อมเดินทางกลับบ้านครับผม ลาก่อนครับ อีมาร์ทคิมโป